สวัสดีครับผมชื่อภู ผมเป็นอวตารที่ถูกสร้างจากปัญญาประดิษฐ์วันนี้ผมจะมาแนะนำการสร้างช่อง YouTube และการนำ VDO ที่เราสร้างไว้เข้าไปแสดงในช่อง YouTube เพื่อสร้างรายได้ เข้าไปที่หน้าต่าง Google จากนั้นคลิกที่เข้าสู่ระบบ คลิกเลือกบัญชีที่เราสร้างไว้ กรอกรหัสผ่านจากนั้นคลิกที่ปุ่มถัดไป คลิกที่ปุ่มโอเคเพื่อเข้าไปยังบัญชีที่เราสร้างไว้ พิมพ์คำว่า YouTube ในช่องค้นหาจากนั้นคลิกที่ Home คลิกที่ปุ่ม Allow เพื่อยอมให้ YouTube ส่งการแจ้งเตือน เมื่อเข้าหน้าต่าง YouTube แล้วให้คลิกที่บัญชีของเรา คลิกที่รายการเปลี่ยนภาษา คลิกเลือกภาษาไทย ช่องของเราจะแสดงผลเป็นภาษาไทย จากนั้นคลิกที่บัญชีของฉันอีกครับ คลิกที่สร้างช่อง คลิกเลือกรูปภาพเพื่อเปลี่ยนโปรไฟล์ คลิกเลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของฉัน คลิกที่ปุ่ม upload จากคอมพิวเตอร์ เลือกรูปที่ต้องการจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open ปรับภาพและหมุนภาพตามต้องการจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Done ภาพโปรไฟล์ของเราจะปรากฏดังรูปจากนั้นคลิกที่ปุ่มสร้างช่อง เราสามารถนำ VDO ของเราไปแสดงในช่อง YouTube ได้ โดยคลิกที่ปุ่มเพิ่ม VDO คลิกที่ปุ่มเลือกไฟล์ เลือกไฟล์ VDO ที่ต้องการจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Open พิมพ์คำอธิบายของเพื่อดึงดูดใจให้ผู้ชมคลิก VDO ของเรา พิมพ์คำบรรยายเสร็จแล้ว ให้คลิกที่ปุ่มถัดไป คลิกที่ปุ่ม VDO นี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กจากนั้นคลิกที่ปุ่มถัดไป เมื่อเราสร้าง VDO หลาย ๆ คลิปเราสามารถนำลิงก์มาใส่ ตอนท้ายของ VDO ของเราได้ โดยการคลิกเพิ่ม End Screen เราสามารถแทรกลิงก์ในระหว่างที่เล่น VDO ได้ โดยการคลิกที่เพิ่มการ์ดจากนั้นคลิกที่ปุ่มถัดไป YouTube จะตรวจสอบ VDO ของเราเมื่อไม่พบการละเมิดลิขสิทธิ์ปุ่มถัดไปจะเป็นสีน้ำเงิน พร้อมให้เราคลิกที่ปุ่มถัดไป คลิกเลือกระดับการแชร์เป็นสาธารณะจากนั้นคลิกที่ปุ่ม เผยแพร่ YouTube จะนำคลิป VDO ของเราไปเผยแพร่ให้เราคลิกที่ปุ่มคัดลอกลิงก์ เพื่อนำไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียตามต้องการจากนั้นคลิกที่ปุ่ม ปิด เราสามารถนำลิงก์ไปเผยแพร่ในไลน์ดังรูปจากนั้นคลิกที่รูปโปรไฟล์ VDO ของเราจะถูกเผยแพร่ใน YouTube เราสามารถดู VDO ของเราได้ โดยคลิกที่ปุ่มดูช่องของคุณ เพียงเท่านี้เราก็สามารถนำ VDO ของเราไปเผยแพร่ใน YouTube พร้อมทำเงินได้ ในคลิปต่อไปภูจะแสดงการใส่หน้าปกคลิป และการยืนยันตัวตนพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ